แล้วก็ไม่มีใคร plant คน plant ก็ตัวแตก โอ้ยอยู่ตรงนู้นนะพี่ เดี๋ยวนะ หลุด เฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนผมเห็นด้านซ้ายมือเสกแล้วมันฮิวขึ้นมาทำไมอ่ะฮะมันชุบใครตรงนั้นรู้แหละตัวหนึ่งกระสุนเหลือ7นัดรีก่อนได้ปะเฮ้ยแพ้เอ้ยเลด มาดิมาดิมาซ้ายเกโคเกโค ก็มาดิครับเฮ้ย
You feel the vibes.
เอาละทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โอลิฟโอเลี้ยงโอเพียงโออะไรก็ไม่รู้นั่นมันรุ่น10แห่เอาละทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ controller เกมแรก เอาจริงๆ คือผมฝึกเล่นอยู่นะสำหรับทางด้านของโอเมนเนี่ยนะครับ ก็เกมแรกเนี้ยผมพาเพื่อนบุกทางด้านของ A site นะครับ Jett พาระเบิด site ได้ที่ A site แล้วผม smoke ขึ้นบน tower บริเวณส่วนนี้ แต่ว่า Jett เนี่ยห้าวไงมันห้าวเกินไปก็โดนเขายิงผ่าน window และตัวแตกไปจากนั้นผมสังเกตว่ามีคนปาระเบิดขึ้นมา แต่ผมก็โดนยิงอยู่ดีทำให้เกมแรกเนี่ยเราเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปในเกมที่ 1 ถึงจะเสียได้ที่เกมแรกเราไม่ชนะ แต่เกมต่อไปเราก็ต้องชนะแน่นอน และในเกมที่2เนี่ยตัวผมเองซื้อ Sheriff มาหวังว่าจะ trade กับเขาและตัดทางด้านของ Jett duelist ฝั่งตรงข้ามไปได้ ถึงแม้จะยิงไม่โดนหัวยิงโดนตัวเขาก็ตาย และในเมื่อ Jett ตายผมก็พาเพื่อนเข้า site มา แต่ทันใดนั้นเองผมก็ได้ยินเสียงจากด้านหลัง ถึงแม้เราจะได้ kill แต่ว่าสถานการณ์ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น ผมเลยใช้ smoke ของผมเนี่ยปิดทางด้านทางเข้า B เอาไว้ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอาจจะ flank มาก็ได้ และอีกอย่างฝั่งเราก็ plant spike เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยต้องการเบรกเกม และดูเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเข้ามาทางด้านของทางเข้า B พอดี แต่ผมเนี่ยเหมือนเห็นกำแพงเสกแต่ว่าผมชะล่าใจเกินไปก็เลยเดินออกมา จากนั้นผมก็เลยโดนยิงจากข้างหลัง ไม่รู้เหมือนกันว่าเข้ามาได้ยังไง น่าจะ wall up ขึ้นมาเหมือนกัน แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนที่ทำการ plant spike ได้สำเร็จทำให้เกมนี้ชนะ และในเกมที่ 3 ตัวผมเองเนี่ยเลือกที่จะเล่น Vandal จากนั้นผมก็จะไปบริเวณ mid เพื่อวัดกับ duelist ของเขาอีกครั้ง แต่รอบนี้มันเหมือนมีอะไรผิดแปลกไป เพราะตัวผมเองเนี่ยโดนยิงเหลือ 24 จาก snipe แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร เพราะเพื่อนสามารถ plant spike ได้สำเร็จ จนกระทั่งยื้อมาถึงช่วงเวลา late game และตัวผมเองที่เหลือเลือดแค่ 24 ผมจะเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่า
One enemy remaining.
ถึงแม้ผมจะลักไก่ยิงเลสได้ แต่ว่าตอนเนี้ยเลือดผมก็เหลือน้อยอยู่ดี การที่ผมเดินออกไปแบบนี้ตัวผมเองอาจจะตัวแตกก็ได้ใครจะไปรู้ และถ้าหากคุณฟังเสียงดีๆ เสียงระเบิดใกล้จะระเบิดขึ้นมาทุกทีแล้ว ตัวผมเองเนี่ยก็ต้องรีบที่จะเอาชีวิตรอดจากระเบิดด้วย ถึงแม้เกมนี้จะชนะ แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามมีปืน ฝั่งเราก็อาจจะเสียเปรียบก็ได้ ผมเลยกล้าที่จะ trade
Nice! Killed it!
และในเกมที่ 4 ถึงแม้เราจะชนะแต่เราก็ประมาทไม่ได้เพื่อนอยากจะเข้า A site ผมก็ smoke ปิดให้บริเวณ tower จากนั้น Jett ที่เป็น duelist ก็เข้าไประเบิด site เลย เนื่องจากเพื่อนเข้าไปแล้วดูเหมือนจะไม่มีตัวผมก็เลยบายเข้า และการที่ผมเดินเข้า smoke แบบนี้ตัวผมจะรอดไหมและการที่เราเข้ามาแบบนี้อันตรายจะเกิดขึ้นได้ทุกหนทุกแห่งเนื่องจากฝั่งเราเนี่ยไม่รู้เลยว่าฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงไหนบ้าง และทันใดนั้นเอง duelist ก็ห้าวหาญชาญชัยอยากจะไปงัดหน้าฝั่งตรงข้ามเหลือเกิน
Enemy spotted A.
และตัวผมเองเนี่ยถือคติเองยิงเพื่อนเราเหรอเราก็จะยิงนายนะผมก็เลยตัดฝั่งตรงข้ามไปได้ก่อนหนึ่งตัว และด้วยความที่ผมถือคตินั้นแต่ว่าทางด้านของโดริสเราตายผมเองเนี่ยก็ต้องไปแก้แค้นให้เพื่อนสักหน่อย โอ้ยยิงไม่ค่อยจะโดนเลยเว้ย
You will not kill my ally.
โหโดนยิงแบบนี้อย่างนี้ผมต้องซื้อ ID เพจ ริปเปอร์ แล้วใครที่มองหา ID เกม Rov ราคาถูกแฟนเพจ ริปเปอร์ เลยนะครับหรือถ้าอยากเติมเกมเนี่ยก็แฟนเพจ ริปเปอร์ เติมเกมเร็วเลยนะ ลิงก์เนี่ยจะอยู่ใต้ล่าง description นะครับ และเนื่องจากตัวผมเองเนี่ยขายของมากเกินไปทำให้ผมเนี่ยตาพืดมัวผมก็เลยหนีเข้าไปใน
Spike down A.
smoke แต่ผมหารู้ไหมว่าภัยอันตรายเริ่มใกล้เข้ามา คือตอนแรกอะผมนึกว่าเพื่อนเว้ย และในเกมที่ 6 ผมจะบอกเลยนะว่าเกมนี้เป็นเกมที่โคตรจะรั่วเพื่อนดันเข้าวาง spike ได้ผมปิด smoke control map แต่ว่าผมหารู้ไหมว่าเกมเนี่ยผมโคตรรั่ว และหลังจากที่ผมล้นผมก็เริ่มทำอะไรไม่ถูกผมก็เลยไปตั้งสติข้างในแต่ผมหารู้ไหมสติผมก็ยังไม่กลับมาเพราะผมยิงใครไม่โดนเลย แต่ตัวผมเองก็รู้ตัวเองดีถ้ายังผิดพลาดแบบนี้อาจจะแพ้ก็ได้
One enemy remaining. Last player standing.
ถึงแม้เกมนี้จะล้นแต่ไม่เป็นไรยังไงเราก็ยังชนะอยู่ดีแบบชนะ และในเกมที่ 7 ผมเนี่ยค่อยๆเดินมาอยู่บริเวณมิดของตัวเลนแต่ว่าเฮ้ยเหมือนเพื่อนจะรู้ว่าอยู่ตรงนั้นผมก็เลยทำการเตรียมตัวบายพอผมบายแล้วเนี่ยผมจะทำสิ่งที่ผมเองเนี่ยก็เพิ่งเคยทำเหมือนกันก็คือการโดดขึ้นไปข้างบนนี่ผมเพิ่งรู้นะมันโดดได้เนี่ย แต่จะโดดทำไมโดดไปเขาก็ไม่รักเราอยู่ดีเพราะผมเนี่ยไม่เคยเจอตัวอะไรกับเขาเลย ไม่เจอจริงๆนะคือเพื่อนยิงตายหมดแล้วอะหลังจากที่ผมเดินสำรวจอยู่สักพักก็มีเสียงลูกซองยิงหลังดังปักผมก็เลยสวนกระสุนเสิร์ฟหน้าไปเลย
One enemy remaining.
เกือบตายแล้วไม่เล่า แต่เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพเพื่อนร่วมทีมตอนนี้ก็เป็นการ 1 ต่อ
30 seconds left.
1 ระหว่างผมกับเสกแต่เหมือนเพื่อนเนี่ยจะคอเกมบอกผมแล้วว่าอยู่ทางด้านขวามือผมก็ยังงงเหมือนกันขวาไหนของมันวะ และในเกมที่ 8 ผมบอกเลยว่าผมค่อยๆเดินมาอยู่ตรงนี้แต่ว่าผมเหมือนได้ยินคนเสียงจ่ายอติผมก็เกือบโดนยิงเหมือนกันแต่ผมก็สามารถตัดเลสฝั่งตรงข้ามไปได้ก่อน และในเกมถัดมาเกมที่ 8 ผมอยากจะบอกว่าตัวผมเองเนี่ยทำผิดพลาดครั้งใหญ่เลยเห็นตรงนี้ไหม ผมรู้ว่าเก็กโคอยู่ด้านขวามือผมเลยจ่ายบายไปก็มาดิวะ ไอ้บ้าเอ๋ยอย่างนี้ต้องซื้อ ID จากเพจ ริปเปอร์ แล้ว ID Rov อ่ะและในเกมต่อมาผมเนี่ยไม่หลาบจำรู้ทั้งรู้ว่าเขาอยู่บริเวณตรงนี้ผมและผองเพื่อนเนี่ยก็เลยเข้าไปเลย
Satchel out.
ถึงแม้ผมจะสามารถตัดเลสมาได้ก่อนแต่ผมหารู้ไหมว่าภัยอันตรายกำลังคืบคลานเข้ามาจากด้านหลัง
Spike down B.
อ้าวเฮ้ยทำไมไม่มีคนเช็คตรงนี้เลยวะ เนื่องจากฝั่งผมเนี่ยแพ้มา2ราวติดแล้วและเกมที่3ก็กำลังจะแพ้เพราะเพื่อนเนี่ยแพ้ไปไม่ได้ผมเลยเนี่ยต้องกำหมัดเตรียมซัดหน้าฝั่งตรงข้ามว่าเฮ้ยเอาปืนในมาหน่อยดิแล้วผมจะรอดไหมเนี่ย 1-4 นะเว้ย
No charges.
ผมบอกได้คำเดียวเลยว่าเข้ามาสิค้าฝั่งเราเนี่ยแพ้3ราวติดแล้วถ้าปล่อยให้มันเป็นแบบนี้การเงินไม่ดีแน่ๆฉะนั้นตัวผมเองเนี่ยต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือการโดดไปโยนๆแบบนี้นี่แหละ และถึงแม้เกมนี้ผมจะใช้ปืนพกแต่ผมก็สับประงกกระสุนโดนเขาได้บอกเลยว่าโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายในเกมที่ 13 ด้วยความที่ผมเนี่ยเป็นฝั่งกันฉะนั้นผมจะเสิร์ฟกระสุนให้อย่างดีตัดด้วยลิฟต์ไปก่อน1ตัว นั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมชนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยกลัวความแข็งแกร่งของตัวผมเองเป็นชัยชนะที่สมบูรณ์แบบ